เราได้ตัวโมเดลที่เป็น เส้นตรงมาแล้วนะครับ ได้ linear regression model มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ step ต่อไปเนี่ยคือเราจะต้องมีวิธีการนะเหมือนให้ตัวเลขหรือดัชนีบางอย่างเนี่ย เพื่อบอกว่าโมเดลที่เราได้มานั้นน่ะ ผู้ใช้อ่ะ หรือผู้ที่จะเอาโมเดลนี้จากเราไปใช้เนี่ยมั่นใจได้แค่ไหนว่าโมเดลมันเป็นตัวแทนที่ดีของชุดข้อมูลนั้นจริงหรือเปล่านะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นตัวแทนที่ดีที่สุด แล้วนะ คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น best fit อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็น best fit ในเงื่อนไขที่ว่า เงื่อนไขที่ว่า มันให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจผมมีรูปหรือเปล่า เหมือนจะมีอยู่ อ่ะ ไม่มีเว้ย เนี่ยอย่างข้อมูลแบบนี้สมมตินะ สมมติข้อมูลถ้ามันมาเป็นแนวโน้มแบบนี้นะ ไอจุดจุดจุดอย่าเพิ่งดูเส้นนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเป็นจุดจุดนี้ก่อนนะ เนี่ย ถ้าจุดข้อมูลมันมาทรงนี้นะ แล้วอยู่ๆเราไปใส่แบบ ใส่เป็นแนวโน้มเส้นตรงแบบนี้ครับ เข้าไปเนี่ย ถามว่ามันเป็นเส้นแนวโน้มที่ดีไหม เป็นเส้นตัวแทนที่ดีของชุดข้อมูลไหม เด็กอนุบาลมาดูนะครับ ไอคนที่ชวนนายกเล่นเกมบวกเลขให้ได้24เนี่ย มาดูเนี่ยมันก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่เลย ก็เนี่ยจุดจุดมันมาแบบเนี้ย จุดจุดมันมาแบบนี้ เส้นตัวแทนมันก็ต้องโค้งตามแนวข้อมูลสิวะ อยู่ๆจะมาบอกว่าเส้นตรงเส้นนี้เป็นตัวแทนที่ดีของชุดข้อมูลนี้ได้ไง นึกออกไหมครับ แต่ว่ามันเป็นไปได้ที่ว่าไอ้เส้นตรงเส้นนี้ครับ มันอาจจะเป็นเส้นตรงที่ให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดก็ได้นะครับ คือจุดข้อมูลมันมายังไงเนี่ยมันแล้วไอ้ ถ้าเราไม่พลอตเราไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันกระจายเป็นรูปเส้นตรงเส้นโค้งอะนะครับ จุดข้อมูลมันมาอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เราใช่ไหมว่าเราจะเลือกเอาเส้นตรง เส้นกำลังสอง เส้นกำลังสาม หรือเส้นแบบ exponential อย่างเงี้ย ไปฟิตกับข้อมูลในตารางเราอย่างเงี้ยนะครับ เราเป็นคนเลือกว่าเราจะฟิตเส้นอะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทุกการฟิตเส้นเข้าไปเนี่ย มันได้ error กำลังสองน้อยที่สุด ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดเสมอแหละ ถ้าเราทำตามกระบวนการของในกลุ่มวิธี regression นะ พอเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหม คือชุดข้อมูลมันมาเป็นตารางใช่ไหม ถ้าเราไม่พลอตเราไม่รู้หรอกว่า แนวโน้มของข้อมูลมันเป็นยังไงนะครับ สมมุติข้อมูลมากองอยู่ในรูปของตารางนะครับ เราก็ฟิตเส้นตรงเข้าไป ด้วยหลักการของ least square regression การ ฟิตเส้นตัวแทนที่ให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุดเข้าไป เราก็จะได้เส้นตรงมาเส้นหนึ่งเส้นตรงเส้นนี้ครับ เป็นเส้นตรงที่ ดีที่สุดภายใต้เงื่อนไขที่ว่ามันให้ผลรวมของ error กำลังสองน้อยที่สุด แต่ถามว่ามันเป็นตัวแทนที่ดีของข้อมูลไหม นี่ไงต้องก็เอามาพอดดูดิ แหกตาดูสิว่ามันใช่ไหมล่ะไม่ใช่อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นเส้นที่ให้ error กำลังสองน้อยที่สุดก็ตามเนี่ยนะ แต่ถ้าดูด้วยตาแล้วไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไงนึกออกไหมครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่หนึ่งคืออันนี้นะ อันนี้จริงๆผมเรียงเนี่ย ผมไม่ได้เรียงแบบตามลำดับที่ควรสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าที่ควรจะเป็นข้อแรกเลยคืออันนี้ครับ นี่ ข้อแรกเลยคือสิ่งนี้ครับพลอตกราฟเลย แล้วก็เอาตาเรานี่แหละเป็นคนดูนะครับ ว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่สองเดี๋ยวเราจะทำอันนี้นะครับ ทำ คำนวณหาค่านี้เรียกว่า standard error of estimate นะครับ นิยามของมันเป็นอันนี้นะ คือผลรวมของ error กำลังสองนะครับ ไอตัว SR เนี่ยคือ sum of square of residual นะครับ เป็นผลรวมของ error กำลังสองนะครับ มันเป็นกำลังสองใช่ไหมมันเป็นผลรวมของค่า error กำลังสองใช่ไหม เราจับมาหาค่าเฉลี่ยก่อนครับ จับหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับ แต่ว่าสังเกตว่ามันเป็นจำนวนข้อมูลแบบที่เป็น n ลบ2นะไม่ใช่ n เฉยๆนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาพูด แต่ว่าให้มองว่าอันนี้คือผลรวมของ error กำลังสองใช่ไหมครับ จับหารด้วยจำนวนจุดข้อมูลก็เป็นการหาค่าเฉลี่ยใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ถอด root มันกลับมาที่เดิมนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นความหมายของตัวนี้ครับ sum of ไอ้ standard error of estimate หรือว่า sy ทับ x ตัวนี้ มันคืออะไรนะครับ มันคือ ขนาด error เฉลี่ยนะครับ ระหว่าง ค่าของชุดข้อมูลกับ เส้นตัวแทน โอเคไหม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะก็คือเหมือนกับเป็นระยะห่างเฉลี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่าระยะห่างเฉลี่ยระหว่างเส้นตัวแทนกับ ชุดข้อมูล นะครับ เพราะอะไรเพราะว่านี่ไงมันเอาขนาดของ error แต่ละตัวยกกำลังสองใช่ไหม มาหารด้วยจำนวนข้อมูลคือมาหารเฉลี่ยนะก็กลายเป็น ค่าเฉลี่ยใช่ไหม แล้วก็เนื่องจากมันยกกำลังสองอยู่แล้วก็ถอด root มันกลับลงมานะครับ ก็ให้มันกลับมาที่ ดีกรีเดิมอะดีกรีกำลังหนึ่งเหมือนเดิม เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่สื่อว่า ชุดข้อมูลคุณอะกับไอ้เส้นตัวแทนคุณอะมันห่างกันเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งดีใช่ไหม โอเคไหมครับ standard error of estimate นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวหารเนี่ยมันเป็น degree of freedom ครับ ถ้าคนไทยแปลในตำราไทยนะอันนี้บางทีบางคนก็จะเรียกว่าเป็น องศา เสรี นะเพราะไหมเทียบกับไอ้จักรวาลนฤมิตแล้วมันก็พอๆกันนะครับคือ แปลแล้วกูก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับแปลเป็นภาษาไทยกูก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับ ก็ ไม่แปลนะครับผมก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า degree of freedom นะครับ ภาษาอังกฤษเวลาเขาย่อกันเขาจะเขียนว่า DOF นะครับ degree of freedom degree มันหมายถึงความแบบความแรงหรือว่าระดับอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เหมือนกับว่าถ้าจะแปลให้มันได้เรื่องจริงน่าจะแปลว่าเป็นระดับความมีอิสระนะครับ ถามว่าเป็นระดับความมีอิสระของอะไรก็เป็นระดับความมีอิสระของการเลือกค่าของข้อมูลนะครับ เอาแล้วมันคืออะไรวะอันเนี้ย ต้องย้อนไปดูในคลิปสอนนะนี่ผมอธิบายแบบเยอะมากนะ เพราะว่า degree of freedom มันมี2ความหมายนะครับความหมายตรงคือแบบเมื่อกี้เลยคือเป็นความ ระดับความเป็นอิสระในการเลือกค่าของข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเรามีข้อมูลนะสมมุติเรารู้นะว่าข้อมูลมีทั้งหมด10จุดนะครับเรารู้ว่าข้อมูลต้องมี10จุด และเรารู้ว่าโมเดลของเส้นตรงอ่ะ y เท่ากับ a 0บวก a 1 x อ่ะ a 0 a 1มีค่าเท่าไหร่คือเรารู้โมเดลนะครับ เราอ่ะจะมีอิสระในการเลือกค่าของข้อมูล8ค่า นะครับ พอเราเลือกข้อมูลมาได้8ค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่าที่9กับ10อ่ะ จะมีค่าที่มันจะต้องเป็นนะครับค่าที่มันจะต้องเป็นหลุดออกมาเลย นะครับ โอเคไหม เพราะอะไรเดี๋ยวผมต้อง คืออยากให้ดูในคลิปสอนเลยนะเพราะต้องพูดซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวพูดซ้ำก็ได้แต่ว่าพูดซ้ำแล้วไปพูดในแง่ของค่าเฉลี่ยจะง่ายกว่า แต่เอาตรงนี้ก่อนนะ อันนี้คือระดับความเป็นอิสระในการเลือกค่าของข้อมูล สมมุติเรารู้ว่ามีข้อมูล10จุด เรารู้โมเดลของเส้นตรงเรียบร้อยแล้วนะว่า A0 มีค่าเท่าไหร่ A1 มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะมีอิสระในการเลือกข้อมูลทั้งหมด8ค่านะครับ อีก2ค่า จะมีค่าที่มันต้องเป็นน่ะ ออกมาทันทีเลย เพราะ ไอ้8ค่าที่เราเป็นคนเลือกมาตอนแรกนะ อีก2ค่าที่เหลือจะต้องมีค่าออกมาให้เราเลยโดยอัตโนมัติเพราะว่าถ้า2ค่าสุดท้ายนั้นมันไม่เป็นค่าที่มันจะต้องเป็นนะ เราก็จะไม่ได้โมเดลเส้นตรงที่ออกมาเป็น A0 A1 แบบที่เรามีอยู่ในมือตอนแรก โอเคไหมมันฟังดูงงงงหน่อยนะไปหมุนหมุน ฟังซ้ำอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวหารตรงนี้เขาก็เลยต้องการสื่อเรื่อง degree of freedom ด้วยมันก็เลยกลายเป็น n ลบ2นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรู้ว่าไอ้เลข 2 ตัวนี้นะ มันมาจากดีกรีของสมการเรานะ บวกไปอีก1นะครับ เช่นอันนี้มันเป็นเส้นตรงอะนะดีกรีของสมการเราก็เป็น polynomial อันดับที่ 1 ใช่ไหมเป็น polynomial degree 1ใช่ไหม หรือว่าเป็น first order polynomial นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ order บวก1ก็คือเลข2อ่ะมันก็จะเลยเป็นตัวเลข 2 ที่ถูกหักความอิสระในการเลือกข้อมูลออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับอันดับหรือขึ้นอยู่กับ order ของ สมการที่เรามาใช้นะครับ อ่ะทีนี้ มันสื่อความหมายอะไรวะมันสื่อความหมายว่าอย่างนี้นะ คือความหมายจริงเมื่อกี้พูดไปแล้วนะ แต่ความหมายในเชิงคณิตศาสตร์คือแบบนี้นะ ถ้าเรามีจุดของข้อมูลทั้งหมด 10 จุดนะครับ เราจะมีอิสระในการเลือกข้อมูลทั้งหมด 10ลบ2ก็คือ 8 ก็แบบที่เราพูดไปเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าเรามีข้อมูล2จุดล่ะถ้าเรามีข้อมูล 2 จุดล่ะ แปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าเราแทนเลข 2 เข้าไปตรงนี้ใช่ไหม ปั๊บ มันจะกลายเป็นจังหวะการหารด้วยศูนย์พอดีเลยใช่ไหมพอเป็นจังหวะการหารด้วยศูนย์หรือว่าเป็นจังหวะที่ degree of freedom เป็นศูนย์เนี่ย มันแปลว่าอะไร แปลว่าเราคำนวณการเบี่ยงเบนไม่ได้เลยนะ นึกออกไหมเพราะมันจะไม่เบี่ยงเบนเลยไงนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่ degree of freedom เป็นศูนย์เนี่ย มันหมายความว่าฉันหาการเบี่ยงเบนไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีนะครับ มันเป็น perfect fit นะครับคำว่า perfect fit แปลว่าอะไร แปลว่าเส้นตัวแทนเนี่ยวิ่งผ่านจุดข้อมูลของเราครบทุกจุดนะครับ จากเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างว่าถ้า n เท่ากับ2ล่ะ แล้วเรามาฟิตเส้นตรงเข้าหา 2 จุดนั้นน่ะ จะเกิดอะไรขึ้น คุณใช้วิธี least square regression นะ ยังไงซะเส้นตรงที่เราจะมาฟิตใส่จุด 2 จุดนะครับ มันก็จะต้องวิ่งผ่าจุด 2 จุดนั้นเสมอนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ก็มันก็ไม่มีความเบี่ยงเบนเลยไง จุด 2 จุดกับเส้นตัวแทนข้อมูลมันก็ไม่มันก็ซ้อนทับกันพอดีไง มันก็เลยไม่มีการเบี่ยงเบน เพราะฉะนั้นตรงจังหวะที่ degree of freedom เป็นศูนย์เนี่ย มันคือจังหวะที่ เราหาการเบี่ยงเบนหรือหาระยะห่างระหว่างจุดข้อมูลกับเส้นตัวแทนไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเป็น perfect fit ไง นะครับ มันจะต่างกับอีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่เรามีข้อมูลจุดเดียวนะครับ แล้วเราพยายามจะฟิตเส้นตรงให้มันนะ เป็นยังไงวะ จุดข้อมูลจุดเดียวคือ n เท่ากับ1เอา1ไปลบ2ก็ได้ติดลบไงไอ้นี่เป็นไม่อันนี้ไม่ใช่ perfect fit แล้วนะครับ อันนี้คือแปลว่าทำไม่ได้นะครับ โอเคนะ คือ ต้องพูดว่าจำนวนข้อมูลมันไม่พอที่เราจะมาสร้างเส้นตรง โอเคไหมคือจังหวะที่ degree of freedom เป็นลบนะแปลว่า จำนวนข้อมูลอ่ะไม่พอที่จะมาสร้างเส้น curve นะครับ โอเคไหมครับ หลักการนี้เดี๋ยวใช้ต่อไปยัง polynomial กับ multiple regression ด้วยนะ อย่างนี้ ผมอยากจะย้อนกลับไปพูดเรื่อง degree of freedom นิดนึงก่อนนะในแง่ของค่าเฉลี่ยเนี่ยว่าเอ๊ะความหมายในการเลือกข้อมูลน่ะ ทำไมมันถึงสื่อแบบนั้นนะดูตรงนี้นะ อย่างอันนี้นะ สมัยที่เรายัง fit curve ไม่เป็นนะครับ ก็คือเมื่อสัก ชั่วโมงกว่าๆก่อนหน้านี้นะ สมัยที่เรายัง fit curve ไม่เป็นเนี่ยนะครับ เวลาเราจะหาตัวแทนของชุดข้อมูลนะครับ เราหาตัวแทนด้วยการหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมจับบวกกันให้หมดแล้วหารด้วยจำนวนจุดข้อมูลใช่ไหมครับ จบแล้ว แต่นี้เวลาเราจะถามว่าอ้าวแล้ว ค่าเฉลี่ยนั้นเป็นตัวแทนที่ดีของชุดข้อมูลไหมนะครับ ก็ เราก็ต้องหาการเบี่ยงเบนไงสิ่งที่เราเรียกว่า standard deviation นะครับ ค่าการเบี่ยงเบนของข้อมูล ถามว่าสิ่งนี้คืออะไร มันคือการกระจายตัวหรือว่าการเบี่ยงเบนของข้อมูลรอบตัวแทนนะครับ รอบตัวแทน ตัวแทนเราในที่นี้เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วเราคิดยังไงล่ะ ก็เนี่ยครับ มันคือผลรวมของ error กำลังสองเหมือนกันนะ ไอตัว standard deviation เนี่ย มันตั้งต้นจาก st นะครับ st คืออะไรเนี่ย มันหาจาก จุดข้อมูลแต่ละจุดใช่ไหมจับลบค่าเฉลี่ย จุดข้อมูลแต่ละจุดจับลบค่าเฉลี่ยนะครับ นะก็แล้วก็ จับยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกันให้หมด อันนี้เรียกว่า sum of square of residual จริงๆ ชื่อมันนะเหมือนกับ SR ทุกประการเลย แต่ว่า ตอนที่เราทำ SR เนี่ยตัวแทนเราเป็นเส้นไงใช่ไหมแต่ว่าตอนที่เราทำ ST เนี่ยตัวแทนเราเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ จริงๆ ค่าเฉลี่ยเป็นเส้นไหมมันก็เป็นเส้นนะ อย่างเช่นผมเขียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะ สมมุติผมพอตกราฟอย่างนี้นะ แล้วก็มีจุดข้อมูลทั้งหมด 3 จุดนะ สมมุติผมก็เอาเรียงแบบเรียงง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เวลาเราหา y bar นะครับ มันคือการหรือว่าหาค่าเฉลี่ยมันคือการลากเส้นในแนวนอนนะครับ นึกออกไหม โอเคไหมมันก็เป็นเส้นเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเส้นแนวนอนเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ไอ้ตัว st เนี่ยมันก็สะท้อนเรื่องนี้ครับ มันก็สะท้อนเรื่องว่าข้อมูลแต่ละจุดนะครับ y 1 y 2 y 3นี่นะ ห่างจากตัวแทนก็คือค่าเฉลี่ยคือไอ้เส้นแนวนอนที่ผ่ากลางตรงนี้นะครับ ห่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ละตัวเนี่ยห่างเท่าไหร่นะครับ ก็มี3ค่าใช่ไหมล่ะ ก็เอา3ค่านั้นนะต่างคนต่างยกกำลังสองนะครับ บวกกันให้หมด อันนี้จะเรียกว่าเป็น sum of square residual เนาะก็เหมือนกับ SR เมื่อกี้เลย error ตรงนี้นะครับ จับยกกำลังสองเพื่อกำจัดเรื่องเครื่องหมายบวกลบ error ตรงนี้จับยกกำลังสองเพื่อกำจัดเครื่องหมาย อันนี้จับยกกำลังสองเพื่อกำจัดเครื่องหมายนะครับ สามอันเมื่อกี้บวกกันให้หมดเป็น st นะครับ จากนั้นเราจับหารเฉลี่ยครับ ก็จะได้รู้ขนาดระยะห่างเฉลี่ยใช่ไหม แต่ว่าหารเฉลี่ยนี่เขาไม่ได้หารด้วย n นะเขาหารด้วย n ลบ1นะครับ หารด้วย degree of freedom พอจับหาค่าเฉลี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ถอด square root เนี่ยอันนี้เรียก standard deviation นะครับ เรียกความการเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ สังเกตความเหมือนด้วยนะ standard deviation กับไอตัว standard error of estimate นะครับ sy กับ sy ทับ x เนี่ยจริงๆมันนิยามเดียวกันแหละ เพียงแต่ว่ามันเทียบกับตัวแทนสิ่งไหนล่ะ สมัยที่ยังไม่ได้ทำ regression เราเทียบกับตัวแทนคือค่าเฉลี่ย แต่หลังจากที่เราทำ regression ไปแล้ว ตัวแทนมันจะเป็นเส้นนะครับ เส้นตัวแทนชุดข้อมูลนะครับ ทรงเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้ degree of freedom ตรงนี้มันคืออะไรนะ ถ้า n มันเป็น 10 เหมือนเดิมอ่ะสมมติเอาตัวอย่างเดิมนะ ถ้า เรารู้ว่าข้อมูลทั้งหมดมีอยู่ 10 ตัวนะครับ มีอยู่ 10 ตัวนะครับ เราจะมีอิสระในการเลือกข้อมูลทั้งหมด 9 ตัว โอเคไหมครับใหม่ใหม่เรารู้ว่าข้อมูลต้องมี 10 ตัว และเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยต้องมีค่าเท่านี้นะครับ เราจะมีอิสระในการเลือกข้อมูลทั้งหมด n ลบ1คือ 10ลบ1เท่ากับ 9 ตัว พอเราเลือกข้อมูล 9 ตัวแรกไปแล้วเนี่ย ข้อมูลตัวที่ 10อ่ะ มันจะต้องมีค่าอยู่ค่าหนึ่ง อย่างแน่นอนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้ค่าเฉลี่ยแบบที่เรามีอยู่ในมือตอนแรก โอเคไหม เราก็ถึงเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น degree of freedom นะครับ ยกตัวอย่างเอาเลขแค่ 3 ตัวนะ สมมุติผมชอบยกตัวอย่างนี้ในคลิปสอนผมก็ยกตัวอย่างนี้แหละ สมมุติเรารู้ว่ามีนักเรียนอยู่ 3 คนในห้องนะครับ แล้วเราก็รู้ว่าเกรดเฉลี่ยของห้องนี้ จะต้องเป็น 2.0 นะครับ เรามีอิสระในการเลือกข้อมูลทั้งหมด n ลบ1ค่านะครับ ก็คือ3ลบ1ก็คือมีอิสระในการเลือกค่าเกรดมา 2 ค่า สมมุติเราเลือกให้ค่าแรกเป็น 1.5 ค่าที่ 2 เป็น 2 สมมุตินะ ถามว่าค่าที่ 3 ต้องมีค่าเท่าไหร่ มันจะออกมาทันทีเลยใช่ไหมเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยต้องเป็น 2.0 เรารู้ว่าข้อมูลมีทั้งหมด 3 จุด จุดแรกเรามั่วค่าขึ้นมาได้ 1 จุด แล้วแต่เราสมมติแล้วแต่เราได้นะ degree of freedom เป็นของเราสมมุตินะครับ เรามีอิสระในการเลือกข้อมูลอยู่ เราเลือกข้อมูลจุดแรกเป็น 1.5 อันที่ 2 เป็น 2 ไอ้จุดที่ 3อ่ะ มันจะต้องมีค่า 2.5 โดยอัตโนมัติ นึกออกไหมครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้ค่าเฉลี่ยเป็น 2 อย่างเงี้ยก็แปลอย่างเงี้ยคือสื่อความหมายว่า degree of freedom คืออิสระในการเลือกค่าของข้อมูลนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิด n เป็น 1เป๊ะเลยเนี่ยก็แปลว่า มันไม่มีการเบี่ยงเบนระหว่างค่าของข้อมูลกับค่าเฉลี่ยเลยใช่ไหมนึกออกไหมครับก็มึงมีอยู่คนเดียวแล้วมึงจะมาบอกให้หาค่าเฉลี่ยมึงจะมาให้กูหาทำไมวะใช่ไหมจะมาให้หาค่าการเบี่ยงเบนมึงจะให้กูหาทำไมใช่ไหมมันก็เป็นแบบนั้น แต่ถ้ามีข้อมูลศูนย์ตัวแล้วบอกว่าเฮ้ยค่าการเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นเท่าไหร่นี่มึงบ้าละนะครับ ก็คือถ้าเกิด n มันเป็นศูนย์แล้วทำให้ในวงเล็บนี้ติดลบก็แปลว่า จะมาคิดทำไมนะครับประสาทหรือเปล่านะครับ โอเคไหมโอ้โหนี่อธิบายเรื่อง degree of freedom ยาวเกินไปนะจุดประสงค์ในการอธิบายท่อนนี้ของไอ้คลิปนี้นี่ไม่ใช่เรื่อง degree of freedom เลยนะ แต่ว่า สถานการณ์พาไปนะครับงั้นเดี๋ยวตัดคลิปสักนิดนึงนะเดี๋ยวย้อนกลับมาใหม่นะ